ยาวไหม
ครับ
ยาวเลยเหรอ
ก็ยาวแต่ตรงนี้จะลึกครับ แต่ถ้าเลี้ยวไปทางขวาเนี่ยไม่ค่อยเยอะละ
ไหวไหมเนาะ
วันนี้สดๆร้อนๆเลยครับมารีวิวงานไปส่งแถว แจ้งวัฒนะนะครับผมไองานนี้ผมได้มาจากแถวบ้านนะครับผมแล้วก็วิ่งเส้นทางติวานนท์มาตลอดจนมาถึงแยกปากเกร็ดแล้วก็มีคนทักอยู่นะครับช่วงติดไฟแดงบอกว่าจะไปทางไหนถ้าเลี้ยวขวาระวังด้วยนะน้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมลึกมากถ้ารถไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับผมแต่สุดท้ายผมก็ฝืนนะครับคือตลอดระยะทางท่วมมาตลอดเลยนะครับผมแล้วทางที่ผมจะต้องไปนั่นคืออยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับผมตรงนั้นท่วมหนักมากเลยนะครับ แต่พอผมเลี้ยวเข้าไปคือเกือบมิดท่อครับผมแต่สุดท้ายผมก็ต้องฝืนเข้าไปส่งเพราะว่า ยังไงยังไงเป้าหมายของผมก็คือลูกค้านะครับผมต้องบริการให้ลูกค้าเป็นอย่างดีนะฮะส่วนรถผมจะรอดหรือไม่รอดก็มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับผม
โอ้โห รถกูจะไม่ดับได้ไงวะ
นี่นะครับมาถึงหน้าบ้านลูกค้าทันทีแต่บ้านลูกค้าอยู่ซ้ายมือนะครับผมกะว่าจะไปพักรถที่ขวามือเพราะว่ามีเนินเล็กๆทางเข้าบ้านของคนอื่นนะครับแต่สุดท้าย เนื่องจากบริเวณนี้น้ำค่อนข้างลึกครับรถผมก็เลยไม่ไหวสุดท้าย
ไม่เหลือ
ก็ดับครับ